เอาอ่อนๆค่ะว่ะ อ่อนๆเลยนี่10 บาทบ่แม่ กินเป็นบ่นี่นาย เห็นบ่ บ่ งานช้างวันที่14ถึงวันที่25พฤศจิกายนนะคะ งานช้าง อันนี้พักป้อบ่ เผือกน้อยก็มีมัน เผือกน้อยก็มี สิมาบ่งานสร้างนั่น ช้างแสดงวันที่16 16 17เลยสิหาหยังกินนี่จ้ะ
ผักลืมผัวค่ะ
จำเท่าไหร่นี่
30 บาทจ้ะ
หาดูผักก่อนนะทุกคน10 มื้อยี่นี่
บัวแดง
10 มื้อยี่10
10 บาท ถ้าพูดภาษาไทยผมฟังออก
บาทไม่ใช่ว่า10 บาท
10 บาทครับกำละ10 บาท
เอาไปวัดเหรอ
ฮะ ที่กินเจ้าของ
เอาไปสักสองไป
โอ้เสื้อนี่แล้วแถวบอดี เอาใส่น้ำกันนี่เอาใส่น้ำกันนี่
กินแล้วแก้มจะออกสีชมพูเหมือนบัวเลย
โอ้ยเนาะฟังว่า
เอา
ข่อยบ่ต้องกินบัวเลยแก้มสีชมพูข่อยเอาลิปสติกทาเลย
อีหลีตัว อีหลีตัวเนี่ยผิวพรรณจะสวยหุ่นจะสวย
<laughs>
น้าคือสาย
สวัสดี40สวัสดี40ท่านด้วยนะคะ <laughs> บอแต่ว่ามันซ่ากว่าสิกินบัวมันสีแดงมันซ่า ลิปสติกทาเลยสีชมพูก็ได้ เออคือจังนั่งเรียบร้อยนะคะ <laughs>
ไปดีจ้ะจ้า
กลับละ10 บาทนะครับกลับ
เอาไป
มาก็มืดแล้ววันนี้
มาคำนะมื้อนี้ มาแต่เฮ็ดบุญ
ที่บ้าน ฝนตก
โอ้ฝนตกนะ
แถวนู้นอ่ะแถวทางไปร้านโย
อันนี้คือกันเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับกี่โมงคะ
ตี 10ค่ะ
เนอะที่10 <laughs> บังฮุงหลอด บังฮุงหลอดยังมีอยู่เนาะ มะละกอในตำนาน <laughs> ปลูกยังไงปลูกบ่กิน กินจนอิ่มที่เคยว่านี่ กินจนว่ามันเศร้าอยากกินนะ
กินอะไร
มะละกอ ปลูกแล้วไม่กิน สุดยอด
เอาไปขาย
<laughs>
ต้องเอางบก่อนนะ
เอางบก่อน <laughs> ก็บอกปลูกมะละกอไทยไม่ได้เลยทำไมต้องปลูกฮอลแลนด์
นั่นแหละ
เออ
งงเหมือนกัน
เนี่ย
ประเทศไทยแต่ฮอลแลนด์
เป็นของฮอลแลนด์ ก็แปลกนะ ไอ้บักซีดานี่เนี่ยเอิ้นฝรั่งได้จังได เนี่ย น้องลูกหลาบักซีดาเอิ้นฝรั่ง ขนมเส้นบ่เอิ้นขนมจีน โอ้ เงือก อันนี้หัวปลีพุ่นนะปลีกล้วยเขาบ่เอิ้นดอกกล้วยเนาะ
ลูกระเบิด
<laughs> เออ มาทุกคนแซวแม่ค้าเล่นนะคะเด้อทุกคนเนาะ แซวแม่ค้าเล่นนะคะทุก